ค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์ที่วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปนะคะ เป็นการเผยแพร่ความรู้ด้านผ้า แล้วก็ประวัติศาสตร์การแต่งกายของไทยด้วยค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ มีการเปิดห้องกิจกรรมใหม่ขึ้นค่ะ เสริมความรู้นะคะ จากนิทรรศการหลักที่มีอยู่แล้วทำให้การเรียนรู้เรื่องผ้าเนี่ยน่าจะสนุกขึ้น แต่ว่าจะเรียนรู้กันในรูปแบบไหนชวนคุยกับคุณกริษฐาดีกว่าไปชมมาแล้ว สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณริฐา
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะเท้าความก่อนค่ะคุณผู้ชมคะนิทรรศการหลักส่วนใหญ่ในพิพิธภัณฑ์ผ้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะดูได้แต่ตาจับต้องไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในส่วนของห้องกิจกรรมที่เปิดขึ้นมาใหม่เนี่ย
ค่ะ
ก็ตั้งใจค่ะให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปชมนิทรรศการหลักแล้ว ลงมาตรงนี้ค่ะ ก็ได้ปฏิบัติจริงทดลองเหมือนทบทวนความรู้ไปในตัวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อเราได้รู้จักผ้าไทยค่ะ ก็เท่ากับว่าได้เรียนรู้เรื่องของรสนิยม วัฒนธรรม และก็วิถีชีวิตของคนสมัยก่อนไปด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ ก็ได้ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ผ้าไทยนะคะ สร้างอาชีพให้กับประชาชน จนเกิดมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และก็เป็นที่มาของพิพิธภัณฑ์ผ้าที่ตั้งอยู่ในหอรัษฎากรพิพัฒน์พระบรมมหาราชวังค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะคุณผู้ชมดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมหนึ่งในห้องกิจกรรม ซึ่งเขาเนี่ยตั้งใจให้เป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าห่มสบายแต่งกายสีตามวันอาจจะเป็นยังไงแฝงมุมมองทางวัฒนธรรมเอาไว้ด้วยนะคะ
อืม
ไปชมกันค่ะ วันอาทิตย์ทรงผ้าลายสีลิ้นจี่ทรงสะพักแพรสีโศก วันจันทร์ทรงผ้าเหลืองอ่อน ทรงสะพักแพรสีน้ำเงิน วันอังคารทรงผ้าสีม่วงอ่อน ทรงแพรสีโศก นี่คือข้อความในบันทึกความทรงจำในหม่อมเจ้าหญิงจงจิตถนอมดิษกุลค่ะ ก็ทำให้เห็นการแต่งกายด้วยสีตามวันของสาวชาววังในยุคสมัยของท่านนะคะซึ่งก็ไปตรงกับสมัยของรัชกาลที่
ค่ะ
5 ที่ 6ซึ่งก็เชื่อว่าช่วยเสริมโชคค่ะ และก็เป็นมงคลกับผู้สวมใส่ทำให้เห็นว่าคนไทยในอดีตเนี่ยพิถีพิถันเรื่องการแต่งกายไม่น้อยนะคะใช่ว่าจะอยู่ๆหยิบสีอะไรมาคู่กันก็ไม่ได้ต้องมีกำหนดไว้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
และก็เห็นถึงวัฒนธรรมไทยแท้ที่มักจะเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ เข้ากับเรื่องโชคลางนะคะ ไม่เว้นแม้แต่เรื่องการแต่งกาย ซึ่งในห้องกิจกรรมค่ะ ก็ไม่ได้มีแค่ภาพกับข้อมูลให้อ่านเท่านั้นในห้องนะคะก็ยังจะมีผ้าหลากสีค่ะที่จัดวางไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองแต่งตัวด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวจะมีให้ชมค่ะ นี่ค่ะก็คือมีครบทุกสีเลยให้ลองจับคู่สีดูนะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องกลัวว่าจะแต่งเองไม่ได้มีผู้ช่วยค่ะอย่างดิฉันเองก็ไม่พลาดนะคะ <laughs> คุณวิริยาคุณเวนิกา ก็ลองแต่งดูเหมือนกันค่ะ ที่ใส่อยู่เรียกว่านุ่งส้มห่มเขียว
นี่ใช่ไหมคะ
เป็นมงคลกับวันอะไรให้ถ่าย
วันพุธ
พุธปะ
ไม่ใช่วัน
พฤหัส
อ่า
พฤหัสบดีค่ะ ถ้าวันพุธเนี่ยจะเป็นเขียวกับเหลือง
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะการได้ลองสวมใส่จริงๆนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เนี่ยก็ไม่ใช่แค่ให้สนุกแล้วก็ถ่ายรูปลง Facebook เท่านั้นนะคะก็ตั้งใจค่ะให้คนที่ได้มาลองใส่เนี่ยได้จดจำคู่สีที่คนโบราณเนี่ยกำหนดไว้ได้อีกด้วยนะคะ
ค่ะ
และคู่สีเหล่านี้ค่ะก็คือสีสันจัดจ้านที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองร้อนเพราะว่าธรรมชาติเราเนี่ยเต็มไปด้วยสีสัน
ค่ะ
สังเกตได้จากชื่อนะคะอย่างผ้าสีถั่วเขียวแพรสีจำปาหรือว่าสีลิ้นจี่
อืม ค่ะ
ก็เป็นชื่อต้นไม้ผลไม้บ้านเราทั้งนั้นใช่ไหมคะ นั่นก็แปลว่าเครื่องแต่งกายค่ะยังบอกไปถึงพื้นที่อาศัยของผู้สวมใส่อีกด้วยก็เป็นความรู้ที่ได้จากห้องกิจกรรมของพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะในส่วนที่มีชื่อว่านุ่งห่มสบายแต่งกายสีตามวันค่ะ
วัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมักจะมาจากในวัง เป็นชาววังที่จะนำ ทุกสิ่งทุกอย่าง ออกมาให้เห็นกันว่าเนี่ยวัฒนธรรมการแต่งกายของเราเนี่ยเป็นอย่างไรสืบทอดกันมา เพราะฉะนั้นจะนุ่งสีหนึ่งแล้วห่มอีกสีหนึ่งก็คงคิดแล้วว่าสีนี้จะเข้ากันได้สวยงาม แล้วก็เป็นมงคลของวัน ถ้าเราจะแต่งตัวตามวันอย่างที่นำมาให้ดูก็เป็นบรรทัดฐานนะคะแล้วดิฉันก็เห็นว่าคนในปัจจุบันนี้ก็ยังนิยมใส่ วันจันทร์ใส่สีเหลืองวันอังคารใส่สีชมพูก็มีนะคะ แล้วเขาก็จะ ได้ว่าวันนี้วันอะไรพอมองเสื้อเข้าไปเราก็รู้ว่าวันนี้วันอังคารเพราะเขาใส่สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือน่าจะเป็นการที่อยากให้ทุกๆคนมีระบบระเบียบในการแต่งกายนะคะเพื่อให้เหมาะสมกับณแต่ละวันค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราดูจากสีที่เราเห็นเนี่ยค่ะสีค่อนข้างจะเป็นสีที่ตัดกันจริงๆแล้วมัน ในความคิดก็คือคิดว่ามันเป็นสีที่ค่อนข้างดูแฟชั่นมากๆเพราะว่าคือหลายๆคนอาจจะแบบคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแต่งตัวสีทึมๆเชยหรืออะไรแต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่เลยคือจริงๆแล้วคนสมัยก่อนมีรสนิยมทางด้านสีและการแต่งกายที่ค่อนข้างดีนะคะ
เพื่อการเผยแพร่และก็ส่งเสริมความรู้ด้านผ้าไทยเป็นพันธกิจหลักของพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ4ห้องหลักของการจัดแสดงค่ะจึงมีทั้งการจัดแสดงฉลองพระองค์ชุดสากลที่นักออกแบบนำผ้าไหมไทยมาตัดเย็บนะคะมีชุดไทยพระราชนิยมทั้ง8แบบค่ะผ้าทอของแต่ละภาคที่สีสันและก็ลวดลายเนี่ยแตกต่างกันไปรวมถึงมีเรื่องราวของการก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพด้วย แต่ว่าสำหรับการเปิดห้องกิจกรรมอยู่ที่ชั้นหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ผ้าณหอรัชดากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวังที่ผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะก็ตั้งใจให้ผู้ชมได้สัมผัสจริงค่ะและก็สนุกกับกิจกรรมต่างๆหลังจากได้ชมนิทรรศการด้านบนไปแล้วก็แบ่งกิจกรรมออกเป็น4ส่วนค่ะเมื่อกี้เนี่ยเราได้ชมการแต่งกายสีตามวันไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมหนึ่งค่ะ มุมนี้มีชื่อว่าตราประทับลายผ้านะคะเขาให้นำเอาตัวปั๊มค่ะแกะสลักเป็นลายผ้าหลายชนิดที่มีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปแล้วก็ประทับตาลงบนกระดาษก็พกกลับไปเก็บไว้ที่บ้านได้ค่ะซึ่งนอกจากจะได้เห็นรายละเอียดนะคะของลวดลายแบบชัดๆกันแล้วเนี่ยก็หวังให้ความงามค่ะกระตุ้นให้ผู้ชมไปศึกษาความเป็นมากันต่อยกตัวอย่างลายหนึ่งค่ะขิดลายสมเด็จลายดอกแก้วอยู่ในกรอบเลขาคณิตนะคะชื่อนี้มีเรื่องราวค่ะ
ค่ะ
เดิมทีลายนี้เนี่ยอยู่บนหมอนขิดของภาคอีสานนะคะเมื่อสมเด็จพระราชินีทรงเดินทางไปเยี่ยมราษฎรบ่อยครั้งค่ะชาวบ้านมักนำหมอนขิดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเพราะถือเป็นของสูงใช้หนุนนอนค่ะเมื่อพระองค์ท่านทอดพระเนตรเห็นว่าลายตรงกลางของผืนผ้าหมอนขิดเนี่ยสวยงามจึงทรงมีพระราชดำริค่ะให้ถอดลายแล้วก็ทอผ้าให้หน้ากว้างขึ้นเพื่อเพิ่มประโยชน์ในการใช้สอยนะคะและยังทรงนำมาตัดเป็นฉลองพระองค์ทรงสวมใส่เป็นประจำชาวบ้านจึงเรียกกันค่ะว่าขิดลายสมเด็จจนกลายเป็นผ้าที่ทำชื่อเสียงให้กับจังหวัดอุดรธานีเป็นอย่างมากเลยค่ะ การสนับสนุนให้ชาวบ้านหันมาทอผ้าไทยก็ถือเป็นพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์แก่ปวงชนชาวไทยนะคะโดยเฉพาะในด้านความเป็นอยู่ค่ะเพราะพระองค์เนี่ยส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพมีรายได้ทำกินอยู่ในถิ่นกำเนิดค่ะซึ่งยังทรงสนับสนุนให้ชาวบ้านอนุรักษ์การทอผ้าที่เป็นลวดลายโบราณด้วยนะคะ ท่านผู้หญิงจรุงจิตค่ะเล่าว่าทรงรับสั่งกับคณะทำงานสำรวจผ้าทอของชาวบ้านว่าผ้าขี้ริ้วค่ะที่ชาวบ้านถูเรือเนี่ยก็ต้องดูด้วยเหมือนกันเพราะว่าลายผ้าเนี่ยจะปรากฏอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืมค่ะ
เมื่อคณะทำงานลงพื้นที่ไปค่ะคุณผู้ชมเจอผ้าขี้ริ้วก็คลี่ออกดูพบว่ามีลายที่สวยอยู่ในผ้าจริงๆนะคะถามชาวบ้านก็ได้ข้อมูลว่าผ้าผืนนี้เนี่ยเป็นผ้าทอฝีมือคุณยายฝีมือคุณแม่ที่ทอไว้
ค่ะ
คณะทำงานค่ะเห็นว่าเป็นลายที่สวยทีเดียวจึงบอกให้ชาวบ้านเนี่ยทอผ้าลายนั้นขึ้นมาอีกครั้ง ก็เหมือนว่าถ้าคณะทำงานเนี่ยเลอะละเลยผ้าคีริ้วผืนนั้นไปใช่ไหมคะลวดลายงามๆรุ่นคุณยายก็อาจจะหมดไปก็ได้ และก็ทรงกำชับเสมอนะคะคุณผู้ชมว่าอย่าไปออกแบบสีออกแบบลายให้ชาวบ้านแต่ว่าต้องพยายามค่ะไม่ให้เขาทิ้งลวดลายเก่าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่เพียงกระตุ้นให้เจ้าของภูมิปัญญาเห็นความสำคัญนะคะแต่ว่าก็ยังทำให้คนรุ่นใหม่เห็นค่าของผ้าไทยไปด้วยค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับว่าเราเรียนมาด้านนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าผ้าที่เรามีในเมืองไทยอะไรเงี้ยบางทีมันเป็นของที่ปัจจุบันหาดูไม่ได้แล้ว หาดูยาก แต่ถ้ายิ่งคนอย่างเราต้องยอมรับว่ายังวัยรุ่นอยู่ ถ้าเกิดไม่ช่วยกันมาเหมือนแบบสืบต่อด้านนี้สืบสานด้านนี้ค่ะ มันก็จะหมดไปและหายไป ซึ่ง
ของในพิพิธภัณฑ์ทั่วไปนะคะมักจะเป็นของที่หาดูได้ยากมากหรือบางครั้งเนี่ยไม่มีอยู่ในโลกแห่งความจริงแล้วนะคะแต่ว่าที่พิพิธภัณฑ์ผ้าค่ะถือว่ายังจัดแสดงสิ่งที่ยังคงมีอยู่เพราะว่ามองไกลนะคะไปถึงอนาคตค่ะว่าต้องเก็บรักษาไว้ให้ได้
ค่ะ
อืมค่ะ
ชมก็เลยเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่หอรัศดากรพิพัฒน์นะคะในพระบรมมหาราชวังถ้าคุณผู้ชมอยากไปชมเนี่ยเขาเปิดให้ชมได้ทุกวันเลยค่ะ
อืมค่ะ
อ๋อไปได้ทุกวันนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่บันเทิงต่างประเทศกันบ้าง มีเรื่องของนักร้องสาวชื่อดังอย่างเจนนิเฟอร์โลเปสมาฝากกันนะคะ
ค่ะ
ที่คาดไม่ถึงเลยว่าค่ะการรับการแสดงคอนเสิร์ตนะคะที่ประเทศเติร์กเมนิสถานค่ะจะทำให้เธอถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่จะเป็นเพราะเรื่องอะไรนั้นเราลองมาติดตามกันค่ะ
Birthday to you. Happy birthday, Mr.
ร้องเพลง Happy Birthday แถมยังอวยพรให้ท่านผู้นำมีความสุขที่สุดค่ะ อาจจะเป็นข้อความที่เจนนิเฟอร์โลเปสพูดไปด้วยมิตรไมตรีนะคะ
ค่ะ
ต่อกูบันกูลีเบียนีบูฮาเบดอฟค่ะ
อืม
ผู้นำประเทศเติร์กเมนิสถานนะคะ แต่หลังจากที่คอนเสิร์ตนี้จบลงค่ะ เธอกลับถูกโจมตีอย่างหนัก เพราะว่าที่ผ่านมาค่ะ ประธานาธิบดีคนนี้มีประวัติเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนของประชาชนในประเทศมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งกระแสวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบค่ะ ก็ทำให้นักร้องสาวเนี่ยต้องออกมาบอกว่า ถ้าหากเธอทราบประวัติด้านลบเช่นนี้มาก่อนค่ะ ก็จะไม่รับงานคอนเสิร์ตครั้งนี้เด็ดขาด
ค่ะ
โดยการอวยพรวันเกิดครบรอบ 56 ปีของผู้นำนั้นไม่ได้อยู่ในรายละเอียดของงานนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ทางผู้จัดนั้นขอร้องมาในนาทีสุดท้ายก่อนขึ้นแสดง ซึ่งเธอเพียงทำตามเท่านั้นค่ะ ประธานาธิบดีกูบันกูลีของเติร์กเมนิสถานค่ะ ซึ่งเป็นอดีตประเทศโซเวียต มีข่าวเรื่องนโยบายละเมิดสิทธิมนุษยชนมาตั้งแต่ขึ้นรับตำแหน่งในปี 2007 นะคะ มีทั้งเรื่องของการจำกัดสิทธิ์ในการเดินทางออกนอกประเทศ หรือประชาชนชาวเติร์กเมนิสถานที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆในประเทศค่ะ ก็ถูกกีดกันไม่ให้เข้าถึงระบบการศึกษาอย่างทั่วถึง โดยองค์กรสิทธิมนุษยชนค่ะ วิจารณ์ว่าประเทศเติร์กเมนิสถานนะคะ เป็นหนึ่งในประเทศที่กดขี่ประชาชนมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
ค่ะ
และถูกจัดให้เป็นประเทศที่มีเสรีภาพในด้านนี้น้อยที่สุดเป็นอันดับ 2 รองจากเกาหลีเหนือเท่านั้นค่ะ
A woman reporter?
This girl was attacked, strangled, buried, and left for dead.
ส่วนเจนนิเฟอร์โลเปสนั้นเป็นซูเปอร์สตาร์ที่มีประวัติที่ดีด้านการรณรงค์สิทธิมนุษยชนมาตลอดค่ะ อย่างเช่นในปี 2007 นะคะ เธอก็เคยได้รับรางวัลจากองค์กร Amnesty จากภาพยนตร์เรื่อง Border Town ค่ะเกี่ยวกับนักข่าวสาวที่พยายามหยุดยั้งการข่มขืนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ฆ่าเพื่อนมนุษย์ผู้หญิงในเม็กซิโก ซึ่งเธอเนี่ยคิดค้น produce เองแล้วก็แสดงนำเองด้วย
ค่ะ
ซึ่งการไปร้องเพลงอวยพรให้กับผู้นำที่ขึ้นชื่อเรื่องการละเมิดนะคะ ก็จึงถูกตอฮาวอเซนค่ะ จากองค์กรสิทธิมนุษยชนเนี่ยบอกว่าทำลายภาพลักษณ์ที่โลเปสสั่งสมมาตั้งแต่ต้นค่ะ
ค่ะ
God's sakes, you gotta let this thing go. I can't let it go.
ที่จริงเจโลนะคะก็ไม่ใช่คนแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นค่ะ
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้เมื่อ 2 ปีก่อนเนี่ยก็มีกรณีของฮิลลารีสแวงเหมือนกันที่ไปร่วมงานอวยพรวันเกิดให้ผู้นำกลุ่มเชเชนนะคะที่มีข่าวเรื่องการฆ่าแล้วก็ทารุณประชาชน
อืม ค่ะ โอ้โห
แล้วก็เจโลเนี่ยไม่ใช่คนดังคนเดียวเท่านั้นนะก็มีคนดังคนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นเนลลี่เฟอร์ตาโด
ค่ะ
50 เซน
อืม
มารายแครี
ค่ะ
อัชเชอร์นะคะที่ปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องที่ประธานาธิบดีโมอัมมาร์กาดาฟีเนี่ยเชื่อมโยงกับเหตุการณ์รุนแรง
ค่ะ
ซึ่งทุกคนเนี่ยก็รวมตัวกันจัดงานคอนเสิร์ตแล้วก็นำรายได้ทั้งหมดเนี่ยมอบให้พวกเขาโดยไม่ได้เอาเงินมาเป็นของตัวเองเลย
ก็คือพอรู้ก็เลยมอบเงินให้กับการกุศลไปเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแหมนี่แหละก็เป็นสาเหตุในการต้องคัดกรองงานของคนดังเหมือนกันเนาะค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมพวกเรานะคะ
อืม
027902625-7 อีเมล artclub@thaipbs.or.th ค่ะหน้าเพจ Facebook ของพวกเรานะคะพิมพ์ Thaibunterng ThaiPBS ค่ะว่าแล้วนะคะก็ขอลาไปด้วยค่ะ การอวยพรวันเกิดให้กับท่านประธานาธิบดีที่อื้อฉาวที่สุดนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่โด่งดังที่สุดค่ะ
ค่ะใช่แล้ว
หนีไม่พ้นนะคะ นักแสดงสาวสุดเซ็กซี่มาริลินมอนโรค่ะ ที่ไปร่วมงานวันเกิดของท่านประธานาธิบดีจอห์นเอฟเคนเนดีเมื่อปี 1962 นะคะ ส่วนวันนี้ค่ะ พวกเรา 3 คนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Thanks, Mr. President, for all the things you've done, the battles that you've won, the way you deal with U.S. Steel and our problems by the ton. We thank you so much. Everybody, happy birthday!